เดี๋ยวเบิ่งกันนะ
บ่ได้เว้า เป็นคนมาหยังเป็นคนโมจักหยัง
ยายเพิ่นอายุเก้าสิบปีแล้วพี่น้อง
ว่าแม่นจม
ยังแข็งแรงอยู่ยายเพิ่น
เว้าดี บอกดี ให้หูจักความ
เพิ่นอายุเก้าสิบแล้วเพิ่นยังแข็งแรงอยู่ครับ ยังนึ่งข้าวเป่าไฟได้เด้อพี่น้อง
เอาขึ้น บักจอนคือกันทั้งควงกูนี่ ทั้งควงกูบักจอน กูเท่าเด้อ กูบอก กูบ่บอกมีไผมาบอกกูเด้
เพิ่นยังแข็งแรงอยู่เด้อแม่ใหญ่เด้อแม่ใหญ่กกแม่ใหญ่เข้าเด้อครับผู้เลี้ยงมาเด้อดิ ยายอายุเก้าสิบยังแข็งแรงอยู่ท่องพุทโธนะโมสังโฆเบิ่งกันน่ะท่องได้อยู่บ่
ได้เบิดแล้วคนที่ทองทองนี่หยัง
บัดนี้กินข้าวจักเทื่อแล้ว
กินทีเดียวสองเที่ยต้น
ข้าวเที่ยงกินได้ยัง
กินเดียว
ข้าวเช้ากินยัง
เขาเช้าก็กินตัว
เออได้ลูกจักคนยังจำได้อยู่ว่าเจ้าของได้ลูกจักคน
ว่า จำได้เบิดเนาะ
จ้ะ ได้ลูกจักคน
ถามหยัง
เจ้านั่นได้ลูกจักคนเจ้าได้ลูกจักคน
มันตายไปดอกเดียวบุตร
ตายทำเที่ยวหมดแล้วว่าลูก ยายเราก็ยังแข็งแรงอยู่ด้วยครับถามสอเราไปเด็ดเหมือนกันยายอายุเก้าสิบ
ไม่หกคน
ยังแข็งแรงอยู่ แล้วกินน้ำเด้อพี่น้อง เฮ็ดหลังใหญ่เด้อพี่น้อง หลังบักไงเพิ่น เราอยู่ผู้เดียวเราก็ยังแข็งแรงอยู่ครับ